ไม่แปลกใจเลยที่ไม่มีใครทำอาหาร ที่แท้แอบทำให้เรารู้ไหม กินอาหารอร่อยๆกันอยู่ แม่ ขนมปังขาวอร่อยๆแบบนี้ ทำไมไม่ส่งให้เราสักละ พวกเธอสองคน แล้วยังมีหน้ากลับมาอีก นี่คือบ้านของฉัน ฉันจะกลับเมื่อไหร่ก็ได้ อีกอย่าง ถ้าฉันไม่กลับจะรู้ได้ไง แม่ตอนนี้กำลังทำอาหารให้พี่ชายพวกเขา แอบทำอาหารพิเศษอยู่ แม่ ครอบครัวพวกเขาเป็นคนเนรคุณ เมื่อคุณได้รับบาดเจ็บ พวกเขาก็จะกรีดร้องเรียกร้องแบ่งบ้าน ครั้งนี้อย่าทำอีก หันไปทางพวกเขาอีก ก็มีแต่คุณพูดมาก หุบปากแล้วกลับไปซะ แม่ ฉันทำเพื่อ คุณจะได้เป็นคุณนายใหญ่ จึงตั้งใจเรียนอย่างหนัก ถูกต้อง ก่อนหน้านี้ฉันทำไม่ถูก แต่การแบ่งบ้าน ไม่ใช่เพื่อ ไม่ให้พี่ชายและพี่สะใภ้พวกเขา เพิ่มความยุ่งยากใช่ไหม ใครจะรู้ว่าพวกเขายังไม่รู้สึกขอบคุณ พูดมั่ว คุณชัดเจนมากกว่า น้องชายคนเล็ก อย่าทำอะไรแบบเร่งรีบ น้องชายคนเล็ก แม่จนถึงตอนนี้ ยังไม่เคยพูดตำหนิสักคำ น้องชายคนรองพวกเขา แน่นอนว่าคงสงสารเขาอีกแล้ว แกอย่าไปทำให้ตัวเองลำบากเลย น้องชายคนรองพูดจาเก่งเสมอ หลอกให้น้องหลงไหลได้ง่าย แต่ฉันไม่ใช่น้องที่ถูกหลอกง่ายแบบนั้น ดูไม่ออกเลยว่าคุณมีความกตัญญูอยู่เหมือนกัน แน่นอนอยู่แล้ว ฟังเออ มีนุ่มๆที่ดี ฮ่าฮ่าถูกแกทำเสียหายหมดแล้ว ไปซักผ้าให้ฉันหน่อย หยุดก่อน พี่สะใภ้คนโตของคุณ ท้องใหญ่โตอยู่ ยังให้เธอมาช่วยซักผ้าอีก เอากลับไปเถอะ แม่นี่คือกำลังปกป้องฉันอยู่เหรอ แต่สิ่งแค่นี้ที่สกปรกและเหนื่อย นี่ไม่ใช่ สิ่งที่พี่สะใภ้ต้องทำเหรอ ก่อนหน้านี้คุณก็ไม่ยอมพูดอะไร ก่อนหน้านี้เป็นยังไงฉันไม่สน ตอนนี้เมื่อพวกคุณแยกบ้านแล้ว ซักผ้าทำอาหาร ทุกอย่างต้องทำเอง ไม่มีใครมาคอยดูแลคุณ ฟังเออ แม่ตอนนี้อารมณ์ไม่ดี ตอนนี้อย่าไปขัดเธอเลย ครับแม่ แม่ ถ้าอย่างนั้นหมี่นุ่มๆเหล่านี้ ฉันจะเอาไปทั้งหมด พอดีให้เสี่ยวเฟิงกินเป็นอาหาร อร่อยและดูดี ทำอาหารพิเศษให้พี่ชายคนโต เสียของหมดเลย เอามา ใครบอกว่าอาหารนึ่งนี้ต้องให้คุณ อาหารนึ่งนี้ฉันนึ่งเอง ฉันจะให้ใครก็ได้ตามใจฉัน ไม่จำเป็นต้องให้คุณมาคอยกังวล แม่ แม้กระทั่งอาหารนึ่ง คุณยังไม่ยอมให้เราด้วยซ้ำ ยังให้เราทำงานสกปรกและเหนื่อยอีก ฉันเห็นว่า คุณแท้จริงแยกไม่ออกว่าควรให้ความสำคัญกับอะไร ไม่เห็นใจเลย อย่าโทษฉันที่เปลี่ยนไป อย่าทำร้ายฉัน ให้คุณแย่งอาหารนึ่งของฉัน อย่าทำแบบนี้อีก หยุดเถอะ อย่าทำร้ายฉัน ฉันให้คุณแย่งอาหารนึ่ง อย่าทำร้ายฉัน ฉันให้คุณแย่งอาหารนึ่ง ใครอนุญาตให้คุณทำร้ายพี่ชาย ให้คุณกลั่นแกล้งพี่ชาย คุณยายนี่คือกำลังปกป้องฉัน คุณยายใจร้าย คุณยายใจร้าย คุณไม่ให้ฉันอาหารนึ่งแล้วยังทำร้ายฉัน ฉันจะไม่สนใจคุณแล้ว แม่ เด็กๆเล่นกันคุณจะไปเอาอะไรกับเรื่องนี้ ดูสิว่าทำให้เสี่ยวเป้ารู้สึกกลัวขนาดไหน เพราะว่าเป็นเพราะตัวต้นฉบับ ความโปรดปรานที่ไม่มีที่สิ้นสุด นี่คือสาเหตุที่ทำให้ครอบครัวน้องชายคนรอง ลืมตัวเพราะความภูมิใจ แม้แต่เด็กๆก็ไม่รู้จักกฎระเบียบ วันนี้ฉันจะตั้งกฎระเบียบให้ชัดเจน นอกจากน้องชายคนรอง แม่ที่รักมากที่สุด ก็คือหลานชายเสี่ยวเป้า เสี่ยวเป้าร้องไห้ ไม่รู้ว่าส่งผลต่อเสี่ยวหู ต้องรับความไม่เป็นธรรมมากแค่ไหน แม่ เสี่ยวเป้าไม่ได้กินซาลาเปา ก็ต้องมันแย่อยู่แล้ว เสี่ยวหูเป็นพี่ชาย แต่ก็ไม่รู้จักยอมให้นิดหน่อย ฉันคิดว่าควรให้เสี่ยวหูเรียนรู้บทเรียนบ้าง เรียนรู้บทเรียน แน่นอนต้องเรียนรู้บทเรียน แม่ คุณตีฉัน ฉันตีคุณนี่แหละ พี่ชายพูดถึงเพื่อน น้องชายพูดอย่างนอบน้อม ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา คุณได้รับการเลือกปฏิบัติ ได้ประโยชน์มากมาย พี่น้องที่ทำเพื่อคุณ คุณไม่เห็น คุณไม่เพียงแต่ไม่รู้จักขอบคุณ กลับเพราะซาลาเปาหัวเดียว มาคำนวณเรื่องเล็กน้อย และคุณยังสอนลูกไม่ถูกวิธี เสี่ยวเป้าหยาบคายเมื่อกี้ คุณถึงกับไม่กล่าวถึงเขา กลับมากล่าวหาฉัน หลักการที่ง่ายขนาดนี้ คุณยังไม่เข้าใจอีกเหรอ เรียนหนังสือไปได้แค่ไหนก็เหมือนเป็นไร้ค่า แม่ของฉัน ฉันไม่ได้มองผิดใช่ไหม แม่กำลังสอนน้องชายคนที่สอง ก่อนหน้านี้ทุกครั้ง ไม่ว่าจะถูกหรือผิด คนที่ถูกลงโทษคือพวกเรา แต่ตอนนี้แม่จะเป็นคนตัดสินความยุติธรรม นี่มันเหลือเชื่อจริงๆ พวกคุณสามคน เป็นลูกชายของฉันทั้งหมด ตั้งแต่วันนี้ไป ฉันจะพูดแต่เรื่องที่ถูกต้องเท่านั้น จะไม่เข้าข้างใครอีก ต้าซาน ในปีที่ผ่านมา แม่ผิดเอง ให้คุณต้องทุกข์ทรมาน แม่ ฉันไม่ได้ฝันไปใช่ไหม ท่านยอมช่วยฉันแล้ว โง่จัง เสี่ยวหูก็เข้าใจนะ ยังรู้ว่าจะปกป้องแม่ด้วย เยี่ยมไปเลย คุณยายใจดีจัง นี่เป็นครั้งแรกที่ถูกคุณยายชม ตั้งแต่เด็กจนโต แม่ไม่เคยตีฉันเลย มันก็แค่ทำให้เขาหัวแตกใช่ไหม เรื่องเล็กน้อยแบบนี้ เธอถึงกับลงมือกับฉัน แม่บ้าหรือเปล่า สุดที่รัก เป็นเพราะเธอที่ทำให้พ่อฉันโดนตี ฉันจะฆ่าเธอ หยุนเหนียง หยุนเหนียง ท้องของฉัน หยุนเหนียง แม่ ฉันรวมเงินจากที่ต่างๆ ได้เงินยืมมาแค่32เงินนี้เอง ไม่รู้ว่าจะพอไหม ถ้าพอไม่พอก็ต้องรักษา ถึงจะต้องขายทุกอย่าง ก็ต้องรักษา หมอช่วยดูภรรยาของผมหน่อย เธอเลือดออกเยอะมาก ผมขอร้องคุณช่วยเธอด้วย ภรรยาของคุณสถานการณ์เลือดออกหนักเกินกว่าจะหวนคืนได้ การแท้งเกิดขึ้นแน่นอน หากไม่รีบใช้ยาหยุดเลือด กลัวว่าคุณจะไม่รอด แต่ซื้อยาอย่างน้อยต้องใช้เงิน5 ลี พวกคุณ5 ลี ตาซานเสี่ยวหู เราไม่รักษาแล้ว เราไปกันเถอะ ไม่ หมอ ไม่ว่าเงินจะเท่าไหร่ ผมขอร้องคุณรีบจัดยาด้วย ช่วยภรรยาผมด่วนได้ไหม ผมขอร้องคุณ ชาติต่อไป ชาติต่อไปผมจะเป็นควายเป็นมาให้คุณ จะเป็นอะไรก็ได้ได้ไหม ได้ไหม ต้าซาน ปู่ ขอร้องคุณ ช่วยแม่ผมด้วย ขอให้ดูในความมีน้ำใจของคุณ เงินซื้อยา ถึงแม้ว่าคุณจะมี3 ลีน แต่ผมมีโอกาสแค่ 30% พวกคุณต้องเตรียมใจให้ได้ ขอบคุณหมอ ในสมัยโบราณการเสียเลือดมาก จะต้องตายแน่นอน ยุนเหนียงเสียเลือดไปมากขนาดนี้ โอกาสที่รอดชีวิต กลัวว่าอาจจะน้อยกว่า 20% ดูเหมือนว่าจะต้องใช้ระบบหาแนวทางแล้ว มียาสำหรับรักษาการตั้งครรภ์ที่มีประสิทธิภาพ มีประสิทธิภาพในการหยุดเลือดและรักษาการตั้งครรภ์ อัตราความสำเร็จ 100% ดีมาก นี่แหละ เหรียญทองไม่พอ จะทำยังไงดี มรกระดับสูง มีค่า100เหรียญทอง จะแลกไหม ลงทุนในการเสี่ยงโชค ซื้อขาดแล้ว ไม่สามารถเปลี่ยนใจได้ ได้แล้ว 30% ก็ยังดี ขอแค่มีวิธีช่วยให้หยุนเหนียงรอด ฉันยินดีที่จะลอง ต้าซาน หยุนเหนียง ฉันจะรักษาเธอให้หาย รอเดี๋ยว ฉันจะลงทุนในการเสี่ยงโชค อะไร ซื้อขาดแล้ว ไม่สามารถเปลี่ยนใจได้ คุณผู้หญิงท่านนี้ ลูกสะใภ้คุณอยู่ในอันตราย คุณคิดให้ดีแล้วหรือ นั่นคือเงินช่วยชีวิตหยุนเหนียง แม่ คุณบ้าไปแล้วหรือ พี่สะใภ้ท่านอยู่ในอันตราย คุณยังกล้ามาพูดเรื่องไร้สาระที่นี่ คุณยายขอร้องคุณให้เงิน คืนให้พ่อเถอะ แม่ของฉันเสียเลือดไปมาก ถ้าไม่รักษาอีกฉันจะไม่มีแม่แล้ว นายหญิงที่เลวร้าย เอาเงินรักษาให้ภรรยาน้องชายไปเล่นพนัน นี่ไม่ใช่การเล่นกับชีวิตภรรยาน้องชายเหรอ เป็นเรื่องเล่นๆอย่างนั้นเหรอ ฉันต้องการก้อนนี้ เปิด คุณแน่ใจแล้วใช่ไหม แม่ ฉันขอร้องคุณช่วยหยุนเหนียงเถอะ หยุนเหนียงแต่งงานกับฉันมา10 ปีแล้ว เธอเป็นภรรยาน้องชายของคุณนะ แม่ ช่วยพี่สะใภ้คนโตเถอะนะ บ้านนี้ขาดพี่สะใภ้คนโตไม่ได้ แม่ ฉันขอร้องคุณ ฉันขอร้องคุณ หยุนเหนียงที่บ้าน ไม่เคยขัดแย้งหรือเบียดเบียนใคร เธอทำงานอย่างหนักในบ้านเราโดยไม่มีบ่น แม้ต้องโดนคุณทำร้ายหรือด่า เธอก็ไม่เคยพูดอะไร ฉันขอร้องคุณให้เธอมีชีวิตอยู่เถอะแม่ คุณยายฉันขอร้องคุณ ฉันจะไม่กินขนมปังนึ่งอีกต่อไป ฉันยอมให้ทุกอย่างกับน้องชาย คุณเอาเงินกลับมาเถอะ ช่วยแม่ของฉันเถอะ มันคือก้อนนี้ เปิด ใช้ชีวิตมาทั้งชีวิต ก็ไม่เคยเห็นคนใจร้ายแบบนี้มาก่อน เพื่อเล่นพนัน แม้แต่ชีวิตภรรยาน้องชายก็ไม่สนใจ อะไรคือการเล่นการพนันหิน ฉันตั้งใจให้ลูกสะใภ้ต้องตาย น่ารักแบบนี้สักวันต้องได้รับผลกรรม สุดท้ายจะรวยหรือจน ฟันผ้าลินินเป็นชิ้น รูปแบบหลากหลาย ขึ้นอยู่กับชีวิตก็เริ่มต้น แม่ คุณคือแม่ของฉัน คุณทำแบบนี้ได้อย่างไร ตาซานและเสี่ยวหู พวกคุณกลับมาแล้ว หยุนเหนียง หยุนเหนียง เป็นความผิดของฉันที่ทำให้คุณผิดหวัง ฉันรู้ ทำไมแม่ถึงต้องเล่นการพนันหิน เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา น้องชายคนรองกลับมาจากโรงเรียนในเมือง บอกแม่ว่าไม่มีหยกอยู่กับตัว ไม่เพียงพอที่จะดูดี แม่สัญญากับเขาตรงๆ จะซื้อหยกกลับมาให้เขา แต่ฉันไม่คิดว่าแม่กลับใช้มัน เป็นเงินที่ช่วยชีวิตฉัน แม่ ฉันเป็นคนขาพิการ ไม่สามารถสร้างชื่อเสียงให้ครอบครัวได้ คุณไม่สนใจฉันก็ไม่เป็นไร คุณคือแม่ของฉัน ทำไมคุณถึงไม่สนใจฉัน ฉันยอมรับทุกอย่าง แต่ยุนเหนียงเธอไม่ได้ทำผิดอะไรเลย เธอไม่ควรจะถูกคุณปฏิบัติเช่นนี้ แม่ ถ้าหยุนเหนียงต้องพรากจากฉันจริงๆ ความสัมพันธ์ระหว่างแม่ลูกของเรานั้น ได้ขาดสะบั้นอย่างสิ้นเชิง แม่ สิ่งที่พี่ชายคนโตพูด ก็เป็นสิ่งที่ฉันคิดเช่นกัน ถ้าวันนี้พี่สะใภ้เกิดเรื่องไม่ดี ในอนาคตท่านจะมีเพียง น้องชายคนรองคนเดียว ฉันแม้จะต้องเสียสละอย่างยิ่งใหญ่ ก็จะไม่ยอมรับท่านในฐานะ แม่ที่ไม่รู้จักแยกแยะสิ่งสำคัญ หยุนเหนียง เพื่อรักษาชีวิตของท่านและเด็ก แม้จะถูกคนนับหมื่นคนชี้หน้าด่า ฉันก็ไม่สามารถพลาดท่าเสียทีในช่วงสุดท้าย แม่ ท่านอย่าไปฟังพวกเขา หยุนเหนียง หยุนเหนียงท่านกำลังทำอะไร ความสัมพันธ์แม่ลูก จะให้พูดว่าขาดได้อย่างไร แม่ ฉันรู้ว่าเราทั้งครอบครัว ในใจท่าน ยังไม่เทียบได้ กับนิ้วเท้าของน้องชายคนรอง แต่แม่ เสี่ยวซานและเสี่ยวหู ก็เป็นบุตรแท้ของท่านเช่นกัน วันนี้ท่านก็เพียงแค่ ช่วยเสี่ยวซานและเสี่ยวหู ปกป้องพวกเขาหนึ่งครั้ง พวกเขาก็ซาบซึ้งจนน้ำตาไหล ดังนั้นหยุนเหนียงขอให้ท่าน หลังจากที่ฉันตาย ขอให้ท่านกรุณาดีต่อเสี่ยวซานและเสี่ยวหู แม้แต่ความรักเพียงหนึ่งในหมื่น แม้จะให้พวกเขาเพียงเล็กน้อย หยุนเหนียงยอมตายโดยไม่เสียใจ หยุนเหนียง ตลอดหลายปีที่ผ่านมา ไม่ได้ทำให้เธอมีชีวิตที่ดี เป็นความผิดของฉันที่ทำให้เธอเป็นเช่นนี้ พี่สะใภ้คนโต อย่าพูดไร้สาระเลย ถ้าเธอตายไป แล้วเสี่ยวหูจะทำอย่างไร แม่ฉันอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีเธอ ความต้องการของเธอ ฉันตอบรับไม่ได้ ผู้ชายของเธอเอง ลูกของเธอเอง ดูแลเองเถอะ จริงๆ แล้วก็ยังเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ เด็กไม่มีโชคชะตา ก็ช่างเถอะ ลงไปก็จะได้มีเพื่อน แต่แม่ เธอจะปล่อยให้น้องชายคนรอง ไปถึงจุดไหนกัน ต้องใช้เราหรือ ชีวิตของครอบครัวเรา ให้เขาได้เดินทางสบาย ถึงจะยอมสงบลงหรือเปล่า ฉันไม่อาจทนได้อีกต่อไป นี่ไม่ใช่การมองลูกสะใภ้ว่าเป็นคนที่น่ารักหรือ จะลงโทษเธอ ช่างเจ้าเล่ห์จริงๆ จะทำให้เธอตาย ฉันทำเพื่อความยุติธรรม ฉันจะลงโทษเธอ ไม่เคยเห็นคนแบบนี้มาก่อน ฉันจะลงโทษเธอ ฉันจะลงโทษเธอ อะ นี่คือ มังกรมีน้ำอยู่ทั่วไป หินนี้ ยากที่จะพบเจอใน100 ปี